น้องระวังระวังใกล้พระไป นะครับ เป็นตาของเรานะครับ อายตนะทั้งหกของเรานะครับประกอบด้วยตาหู ลิ้นกายและก็ใจนะครับวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ ทั่วไทยนิวนะครับต้องการจะเผยแผ่ในสิ่งที่เป็นมงคลทางด้านสายตาในครั้งนี้นะครับ จะเห็นภาพของพระภิกษุสงฆ์และสามเณร ในบวรพระศาสนานะครับจำนวนห้ารูปจาริกธุดงค์นะครับเป็นการเปิดพุทธศักราชใหม่ที่เป็นมงคลเป็นอย่างยิ่งครับ และเป็นมงคลต่อชีวิตของเรานะครับที่ได้ดูได้ได้เห็นภาพเหล่านี้เพราะฉะนั้นช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์ ช่วยกันแชร์ทั่วไทยนิวนะครับออกไปรวมรวมถึงยูทูบเบอร์ในส่วนอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้มดัมซิ่งเบาถินถิ่นผู้ไทย เอ่อออสราชบุรีนะครับรวมทั้งต้องสุยาชาแนลนะครับ ในหลายช่องหลายหลายช่องทางครับท่านสามารถแชร์ภาพที่เป็นมงคลนี้ออกสู่สายตาของชาวโลกเพื่อให้รู้ประกาศโดยทั่วกันรู้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ นับถือศาสนาพุทธเป็นศาสนาหลักของประเทศนะครับ เรานับถือศาสนาพุทธกันมาแต่ครั้งโบราณโดยมีการพระมหากษัตริย์นะครับเป็นองค์ อัครศาสนาสถานภกนะครับ นี้จะเป็นภาพการเดินที่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยที่สุดเพราะว่ามีท่านเจ้าคุณซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่ ร่วมออกเดินด้วยรวมทั้งท่านรองเจ้าคณะอำเภอ โคกสำโรงนะครับ เพราะฉะนั้นภาพการเดินก็จะเรียบร้อยสวยงามเพื่อเป็นที่ชื่นตาชื่นใจกับศาสนิกชนที่เผยแผ่ การ จาริกธุดงค์นี้ไปทั่วนะครับก็จะเห็นว่าจะมีการโรยดอกไม้นะครับให้กับหลวงตานะครับซึ่งเราได้แจ้งข่าวตลอดว่าหลวงตาไม่เหยียบนะครับไม่เหยียบดอกไม้แล้วเพราะว่ามีการซุกสิ่งที่ไม่เป็นมงคลสิ่งที่เป็นอาบัติต่อการปฏิบัติของหลวงตา เพราะนั้นช่วยฝากบอกกันต่อไปครับเราอย่าทำให้ความศรัทธาของพวกเราที่มีต่อหลวงตาบุญชื่นที่มีต่อพระศาสนา มาเป็นเครื่องขัดขวางการปฏิบัติของครูบาอาจารย์ มาเป็นเครื่องปฏิบัติของหลวงตาบุญชื่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซุกลอตเตอรี่หรือว่าเอาอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เป็นมงคลนะครับให้กับท่านไม่ทำให้การปฏิบัติของท่าน ติดขัดนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกัน ศรัทธาได้ครับแต่ต้องมีสตินะครับเราศรัทธาดูคนข้างๆว่าเขาทำอะไรเราก็ทำอันนั้นนะครับไม่ทำนอกลู่นอกทางไม่เอาผ้ามาปูให้ท่านเหยียบเหมือนเมื่อก่อนนะครับ คือมันต้องแก้ไขไปตามเหตุตามปัจจัยนะครับเมื่อก่อนปูได้ทำไมเดี๋ยวนี้ปูไม่ได้ก็เพราะมีการซุกลอตเตอรี่มีการซุกกระเป๋าตังค์มีการซุกเงิน ท่านก็เลยไม่เหยียบ ไม่เหยียบไม่เหยียบผ้าเอาต่อมามีการโรยดอกไม้ท่านก็วางเบรกขาแล้วโรยก็โรยก็โรยก็เหยียบให้แต่ต่อมาก็มีการซุกลอตเตอรี่มีการซุก เงิน อ้าวท่านก็เลยไม่เหยียบแบบนี้แหละครับต่อไปถ้าไม่เรียบร้อยอีก มันก็จะมีการแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆนะครับตามเหตุและปัจจัยนะครับ ถ้าท่านอยากรู้ว่าการเดินด้วยเท้าเปล่าบนถนนลาดยาง เป็นอย่างไรนะครับ ท่านต้องมาลองดูครับเขาเรียกว่าเอหิปัสสิโกนะครับต้องลองด้วยตัวเองผมนี่ลองด้วยตัวเองแล้ว ผมเดินได้แค่สองชั่วโมงครับผมบอกตรงๆครับผมเดินได้แค่สองชั่วโมง เดินไม่ไหวแล้วครับ เพราะว่ามันปวดมันมันเจ็บมันแสบไปหมดเหมือนเข็มเป็นเป็นพันเล่มทิ่มเข้าไปในในเท้าเรา แต่นี่หลวงตาเดินมาแล้วห้าสิบวันวันนี้วันที่ห้าสิบเอ็ด ท่านกัลยาณมิตรญาติธรรมก็ลองคิดดูนะครับว่าต้องใช้ความมานะอดทนบากบั่นขนาดไหนนะตัวท่านหลวงตาบุญชื่นก็มีอายุพรรษามีมีอายุเยอะแล้วนะครับเจ็ดสิบสามปี กับอีกเจ็ดเกือบเจ็ดเดือนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราที่อยู่ตามทางทั้ง ที่มีศรัทธาในการที่จะมากราบมาไหว้พระเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องดูว่า เขาปฏิบัติธรรมอย่างไรบ้างพอหลวงตาใกล้มาถึงเนี่ยควรยกน้ำยกของที่ยกได้นะครับยกได้ ให้สูงขึ้นหลวงตาได้ไม่ต้องก้มนะครับ ถ้าเราไม่ยกเนี่ยหลวงตาต้องก้มลงไปเอา เอาไม้ที่ท่านลงไว้เนี่ยเนี่ยหลวงตาต้องก้มไปถ้าเรายกเห็นนะครับถ้าเรายกท่านก็ไม่ต้องก้ม เนี่ย เห็นนะครับ ต้องยกขึ้นยกขึ้นประเคนนะครับยกขึ้นประเคนเนี่ย ถ้าเราไม่จับมันก็ไม่ใช่การยกขึ้นประเคน ก็เหมือนในการไม่ได้ถวายพระนะครับ ขณะนี้เวลา เจ็ดโมงยี่สิบเอ็ดนาทีครับก็ โดยประมาณนะครับตอนนี้ คณะของ พระสงฆ์นะครับที่จาริกธุดงค์ในวันนี้เดินทางมาได้แล้วประมาณเนี่ยครับวิ่งตัดหน้ามาอย่างเงี้ยครับคือเรา ไม่สำรวมในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งนะครับทั้งนั้นที่มีเวลานะครับแต่ก็ยังวิ่งตัดหน้าพระสงฆ์มามันก็ทำให้ เอ่อ เกิดความ ขุ่นใจทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเราควรทำตามที่ คนอื่นเขาทำกันเผื่อเวลาเผื่อระยะทางเผื่ออะไรไว้ให้เกิดความเรียบร้อยนะครับมันก็จะไม่ขุ่นใจทั้งคนที่ดูแลหลวงตาหลวงตาไม่ขุ่นใจอยู่แล้วพระที่เดินเนี่ยเพราะว่าท่านเป็น ปฏิบัติแบบ ปล่อยปล่อยวางได้แล้ว แต่สื่อที่นำเสนอหรือว่าอะไรก็พยายามอยากให้เกิดความเรียบร้อยเพราะมันเป็นการไลฟ์สดนะครับไลฟ์สด แพร่ภาพไปทั่วโลก การไลฟ์สดมันไม่มีการแก้ไขครับเกิดขึ้นเลยเราไม่ได้ตัดต่อนะครับ ภาพที่ทุกท่านเห็นเวลานี้ ก็เห็นพร้อมกันทั่วประเทศและแก้ไขเหตุการณ์อะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านทำอะไรที่มันผิดมันแผกจากแตกต่างจากคนอื่นเนี่ย ตัวท่านมาดูทีหลังย้อนหลังตัวท่านเองนั่นแหละครับที่จะขุ่นข้องหมองใจนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ถ่ายทอด สดนะครับ จริง และก็สดนะครับ real and true ให้กับญาติพี่น้องทั่วไทยเลยนะครับ ที่ติดตามเพจทั่วไทยนิวรวมทั้งยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับชาติตั้มดัมซิ่งครับ อ้าวมีน้องมีน้องของสามเณรมาร่วมเดินด้วยครับน้องชายของสามเณรครับ ท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับก็ เดินเป็นรูปที่สองนะครับต่อจากหลวงตาบุญชื่นโดยท่านได้ เดินจาริกธุดงค์แล้วก็ท่านได้พิจารณานะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ และท่านก็เมตตาได้ประสานกับโรงพยาบาลอำเภอท่าหลวงนะครับในการที่จะจัดแพทย์พยาบาลมาดูแลสุขภาพร่างกายของ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับในระหว่างที่พักระหว่างทางหรือพักจำวัดในคืนนี้ครับซึ่งไม่ทราบว่าจะจำวัดที่ไหนนะครับยังไม่ทราบนะครับเราจะทราบประมาณในเวลา บ่ายสองโมงนะครับหรือบ่ายสามโมงในแต่ละวันนะครับเป็นวันๆไปเพราะว่าการจาริกธุดงค์ก็คือค่ำไหนก็นอนนั่นนะครับไม่ได้กำหนดว่าจะต้องพักที่ไหนนะครับ ก็ขอแจ้งให้กับ ญาติธรรมกัลยาณมิตรทั้งหลาย ได้ รับทราบแล้วก็คอยติดตามรายงานสดจากทั่วไทยนิวนะครับเราจะรายงานสดเป็นสามห่วงก็คือห่วงเช้าในการจาริกธุดงค์และห่วงบ่ายที่ออกจาริกธุดงค์และสุดท้ายก็คือในห่วงของการเข้าวัดนะครับเข้าที่จำวัดของหลวงตาบุญชื่นว่าจะเป็นที่วัดหรือโรงเรียนนะครับเราจะแจ้งให้ทราบตามห่วงระยะเวลานะครับสำคัญสำคัญห่วงระยะเวลาแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะนั้นท่านก็สามารถติดตามได้ช่วงเจ็ดโมงเช้าถึงแปดโมงเช้า ช่วงสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง นะครับ แล้วก็ช่วงเข้าพื้นเข้าพื้นที่จำวัดนะครับในห่วงประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสี่โมงครับ ทั่วไทยก็จะดำเนินการไลฟ์สด แจ้งข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน กัลยาณมิตรญาติธรรมได้รับทราบแล้วก็ ติดตามต่อไปนะครับ น้องน้องน้อง ท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณ
บังพี่บังให้น้องให้น้องเอารถของล้อเข้าหน่อยรถน้ำ
ดูก่อน
เป็นน้ำอ่ะ
เจ้าคณะจังหวัด
ตีเข้าแล้วตีเข้าแล้ว
ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธออกธุดงค์นะครับ พร้อมด้วยท่านเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีรองเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรง ครูบาไก่ สามเณรพราหมณ์นะครับในครั้งนี้เดินแล้วประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ถ้าตามปกติแล้วในการเดินของผู้คนทั่วไป เวลาหนึ่งชั่วโมงจะเดินได้สี่กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ออกมาแล้วก็เป็นการเดินตามปกติก็คงได้ระยะทางประมาณสองกิโลเมตรแล้วนะครับจากวัดเขาแหลมนะครับออกมาแล้วสองกิโลเมตร ครึ่งชั่วโมงครับสองกิโลเมตรแล้วครับ เจ้าที่ตำรวจครับ ท่านเจ้าคณะจังหวัดก็เมตตา คุยกับเจ้าที่ตำรวจครับกองสารวัตร ท่านสามารถติดตามข่าวสารข้อมูลจากทั่วไทยนิวนะครับซึ่งเราเน้นความเร็วและความสดนะครับในพื้นที่ในการปฏิบัติ ภารกิจในการปฏิบัติ ศาสนกิจในการเดินจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในภาพนี้เป็นการเริ่มต้นวันใหม่วันที่หนึ่งนะครับของพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีพระสงฆ์และสามเณรจำนวน ห้ารูปนะครับร่วมในการจาริกธุดงค์ในครั้งนี้นะครับ อันนี้สามเณรกับน้องชายนะครับน้องชายมาร่วมเดินด้วยในวันปีใหม่นะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยกัลยาณมิตรญาติธรรม ได้กล่าวอนุโมทนาสาธุในการ ที่พวกเราได้เห็นภาพอันเป็นมงคลนี้ ซึ่งทั่วไทยนิวจะถ่ายทอดให้พวกเราได้ดูนะครับได้ชม ตามกำหนดเวลาที่ได้แจ้งไว้นะครับ ซึ่งทางทั่วไทยนิวจะดำเนินการถ่ายทอดเป็นระยะเวลา แต่ถ้าเราอยากดูติดตามภารกิจของหลวงตาก็จะมีช่องยูทูบเบอร์ตั้มดัมซิ่ง บ่าวถิ่นถิ่นภูไทย ช่องออสราชบุรีช่องก้องสุยาชาแนลนะครับซึ่งเป็นพันธมิตรพันธมิตรในการถ่ายทอดนะครับเรื่องราวแล้วก็ วัดปฏิบัติข้อวัดปฏิบัติรวมทั้งกำหนดการของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธตลอดระยะเวลา พวกเราเป็นสื่อที่หลวงตาอนุญาตนะครับอนุญาตให้ดำเนินการ เกี่ยวกับการจาริกธุดงค์ของของของท่านได้ถ้า ท่านไม่อนุญาตก็คงไม่ไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ท่านก็เมตตาสั่งว่าให้ถ่ายทอดเฉพาะเรื่องราวของท่านไม่ให้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องอื่นนะครับเราก็ รับมา รับความเมตตาจากหลวงตาบุญชื่นครับมาดำเนินการให้เป็นไปตามประสงค์ของของตัวของหลวงตาบุญชื่นนะครับ เป็นภาพอันเป็นมงคลนะครับของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ อยากรบกวนให้กัลยาณมิตรญาติธรรมได้กรุณาแชร์ข้อมูลข่าวสารอันที่เป็นมงคลนี้รวมทั้งภาพที่เป็นมงคลนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงญาติธรรมของเรา ได้เห็นภาพอันเป็นมงคลนี้นะครับ เพราะเราได้รับความเมตตาจาก ท่านเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะอำเภอ โคกสำโรงครับ มาร่วมเดินในขบวนนะธุดงค์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ นี่ครับเป็นภาพที่เป็นมงคลยิ่งเลยนะครับ อยากให้เก็บภาพนี้ไว้เป็นประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของประเทศประเทศไทยของเรานะครับในการเริ่มต้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นในปีนี้ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไร ที่เกิดขึ้นนะครับก็ขอให้พี่น้องคนไทยได้เริ่มต้นด้วยภาพที่เป็นมงคลนี้และเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราในการสู้กับอุปสรรคปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตไปพร้อมเพรียงกันเพื่อทำให้ประเทศของเราก้าวสู่ความเจริญวัฒนาสถาพร คงยึดมั่นรักษาสถาบันชาติ ศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ให้อยู่ยงคู่กับประเทศไทยตลอดกาลนะครับจากทั่วไทยนิวครับทั่วไทยนิว รายงานสดจากพื้นที่จังหวัดอำเภอจังหวัด ลพบุรีนะครับอำเภอ ชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ คาดว่าเย็นนี้นะครับขบวนคณะธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นจะข้ามสะพานเขื่อนนะครับที่เขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นเขื่อนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับได้ทรงกรุณาโปรดเกล้าดำริ มีเป็นโครงการพระราชดำรินะครับอีกหนึ่งโครงการที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นอย่างยิ่งนะครับทำให้ลดความเสียหายจากการเกิดอุทกภัยในพื้นที่นะครับ และในช่วงหน้าแล้งก็ได้ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค ในการเกษตรของพี่น้องประชาชน ที่สำคัญก็คือลดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยให้ยังคงเป็นเมืองหลวงที่สมดังฉายาว่า กรุงเทพเมืองเทพสร้างเป็นศูนย์กลางการปกครอง วัดวางามเรืองรองเมืองหลวงของประเทศไทยนะครับเพราะนั้นความเกื้อกูลของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นอกจากทำให้ประชาชนในพื้นที่ เกิดแหล่งท่องเที่ยวเกิดมีน้ำใช้ในห่วงหน้าแล้ง แล้วที่สำคัญยังป้องกันกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยด้วยซึ่งวันนี้คณะธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับ คาดว่าจะผ่าน สะพานที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับเพื่อมุ่งสู่อำเภอท่าหลวงต่อไปนะครับ ก็ประชาชนในพื้นที่นะครับคาดว่าวันนี้ในอำเภอท่าหลวงเนี่ย ก็คงต้องต้องรอติดตามสถานการณ์จากทั่วไทยนิวต่อไปนะครับว่า ท่านจะจาริกธุดงค์ถึงตัวอำเภอไหม นะครับแต่ในช่วงบ่ายคาดว่าคงใกล้เคียงในเกี่ยวกับ ถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับก็ต้องรอติดตามต่อไปไม่มีอะไรแน่นอนครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธอยากให้พวกเราได้เข้าใจว่า หลักสัจธรรมนะครับคือความไม่เที่ยงนะครับไม่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะครับ อนิจจังทุกขังแล้วก็อนัตตานะครับเพราะฉะนั้นจะถามว่าถึงไหนตอบไม่ได้นะครับต้องรอครับเป็นไปตามเป็น นาทีต่อนาทีครับสำหรับ พวกเรานะครับที่จะรายงานถ่ายทอดสดนะครับให้กับ พี่น้องประชาชนชาวไทยกัลยาณมิตรญาติธรรมได้รับทราบนะครับ มันเป็นอุบายธรรมชนิดหนึ่งนะครับที่หลวงตาบุญชื่นต้องการจะสื่อให้ถึงกับพี่น้องประชาชนชาวไทยให้รู้จักปล่อยวางนะครับในความไม่มีตัวตนนะครับ ไม่มีอยู่จริงครับมีร่างกายประกอบด้วยสองส่วนครับคนเรานี่ครับคนเราเนี่ยครับประกอบด้วยสองส่วนก็คือร่างกายกับจิตใจนะครับ ร่างกายเรียกรูปนะครับรูปกับนาม นามก็คือจิตใจวิญญาณจิตใจพวกนี้เป็นคำจำพวกเดียวกันนะครับ เพราะนั้นสองส่วนนี้ สิ่งที่ทำให้ร่างกายเข้มแข็งคือการเคลื่อนไหวนะครับยิ่งเรายิ่งเคลื่อนไหวร่างกายก็จะเข้มแข็ง แต่จิตใจกลับตรงกันข้ามถ้าเราต้องการให้จิตใจเราสงบนิ่ง ไม่เราต้องทำให้ใจสงบนิ่งไม่ส่ายซ้ายส่ายขวาเพราะนั้นในเวลาที่ หลวงตาบุญชื่นรวมทั้งคณะพระภิกษุสงฆ์เดินเนี่ย ก็คงต้อง ใช้ใจที่นิ่งนะครับทำใจให้นิ่งแต่ในขณะที่ร่างกายต้องเคลื่อนไหวเห็นไหมครับว่ามัน มันขัดแย้งกัน ขัดแย้งกันจนวันตายนะครับ ขัดแย้งกันจนวันตายร่างกายที่เคลื่อนไหวพอถึงวันตายร่างกายกลับนิ่งลงกลายเป็น ธาตุเดิมกลับสู่ธาตุเดิมคือดินน้ำลมไฟ ไม่เหลืออีกแล้วในขณะที่จิตใจที่นิ่งกลับไปต่อนะครับไปไหนครับ ไปกำเนิดสี่ก็คือ กำเนิดสี่ตามที่พระเจ้าทรงสั่งสอนไว้นะครับว่าคนเราหลังจากละจากสังขารของตัวเองแล้วเนี่ยละละจากรูปขันธ์ตัวเองแล้วเนี่ย ก็จะไปกำเนิดสี่ก็คือ ชลาภุชะ อัณฑชะสังเสทชะและโอปปาติกะนะครับ กำเนิดสี่นะครับ ครับท่านเจ้าคุณครับ
ว่าพระเทศ
ว่าเปล่าครับ ท่านเจ้าคุณชลาภุชะนี่คืออะไรครับ
เดี๋ยวถามข้างหลังว่า
ครับ ชลาภุชะเนี่ยครับท่าน
เยี่ยมเลย
ครับ ก็คือเกิดในครรภ์ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
ชลาภุชะ
ครับชลาภุชะเกิดในครรภ์ครับ
เช่นมนุษย์เป็นต้น
ครับอัณฑชะนะครับ
อัณฑชะสัตว์ที่เกิดจากไข่
สัตว์ที่เกิดจากไข่ครับ
สังเสทชะ สัตว์ที่เกิดจาก
สังเสทชะครับ
เปลือกตม
เกิดจากเปลือกตมครับ และโอปปาติกะครับ
จุติขึ้นเลย
โอปปาติกะคือการจุติครับ
เช่นเทวดา
เช่นเทวดาครับจะเห็นว่าคำว่าจุติเนี่ยไม่ได้แปลว่าตายนะครับจุติแปลว่าเกิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจพระพุทธศาสนาอย่างถ่องแท้เนี่ย หลายคำเลยครับอย่างเวทนาเนี่ยไม่ได้แปลเราต้องใช้คำให้ถูกนะครับในขันธ์ห้า ต้องใช้คำว่าเวทนาแต่ถ้าอาการเจ็บปวดเนี่ยใช้เวทนานะครับหลายอย่างครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้พระพุทธศาสนา แต่การเรียนรู้พระพุทธศาสนานั้น คือเรียนรู้ครั้งเดียวครับแล้วจบเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้ว พระสมณโคดมสอนว่าข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ผ่านมา สองพันห้าร้อย กว่าปีพระสมณโคดมก็ยังสอนเหมือนเดิมคือข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ นะครับ ข้อสองสามสอนว่าห้ามลักทรัพย์ ผ่านมา สองพันห้าร้อย กว่าปีพระองค์ก็ยังสอนเหมือนเดิมคือห้ามลักทรัพย์ครับ ข้อสามห้ามประพฤติผิดในกามก็ยังสอนเหมือนเดิม ข้อสี่เหมือนเดิมข้อห้าเหมือนเดิมเพราะนั้นเรียนรู้เรื่องศาสนาเรียนครั้งเดียวครับแต่ถ้าเราเรียนรู้เรื่องกฎหมาย เราต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย อย่าว่าแต่กฎหมายธรรมดาพระราชบัญญัติจราจร นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ต้องมีแก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพิ่มไปเรื่อยครับ แม้แต่ กฎหมายหลักของประเทศไทยครับ คือรัฐธรรมนูญนะครับปัจจุบันเราก็แก้ไขเป็นฉบับที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ตลอด แต่ถ้าเรียนรู้เรื่องพระศาสนาครับเรียนครั้งเดียว ปรับเข้ากับชีวิตและใช้ครั้งใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ